สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ใครนะฮะที่สนใจนะครับ อยากจะปล่อยเช่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรมตำรวจ แปดสิบ ปีนะครับ หรือพระนะครับ เกจิคณาจารย์อื่นๆ พระบูชา เหรียญนะครับ ทุกสาย นะครับ แล้วอีกอย่างนะครับสำหรับใครนะที่มีครุฑนะครับ หลวงพ่อวรา นะครับ หรือเต่านะครับ หลวงพ่อสนิทนะครับ ใครพอทราบ ใครพอมี ใครพอที่จะนะครับ พรรคพวกมีญาติมีนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาขายผมได้นะครับ ยินดีรับเช่านะครับ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจว่าช่องผมเนี่ยรับเช่าเฉพาะกรมตำรวจ แปดสิบ ปีนะครับ พระอื่นๆเนี่ย นะครับ คุณมาร์ครับไหมรับนะครับ นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ เน้นย้ำนะครับ ครุฑนะครับ หรือเต่า หลวงพ่อสนิทนะครับ หลวงพ่อวรานะฮะ มีติดต่อมาขายผมได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ ขนาดห้อยคอนะครับ หรือเป็นไซส์บูชานะครับ ผมยินดีรับเช่าหมด ทุกเนื้อทุกพิมพ์ ส่วนกรมตำรวจแน่นอนนะ ผมเช่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใครนะครับ เอฟ ซี ที่กดติดตามยังไม่สั่งหนังสือนะครับ สามารถเข้าไปสั่งได้ที่ Shopee นะครับ เรามีบริการนะครับ เก็บเงินปลายทางนะ สะดวกง่ายๆนะครับ ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ใครมีพระอยากจะปล่อยเช่านะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด นะครับ สอง สอง เก้า เก้า แปด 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 นะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ mark M A R K หก หก ตัวนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ